ในโลกของSquid Gameมีตัวละครมากมายที่ทิ้งร่องรอยไว้ในใจคนดู แต่มีอยู่หนึ่งคนที่ไม่ได้เป็นฮีโร่ ไม่ได้เป็นวายร้าย เธอคือหญิงชรา ผู้มากับคำทำนาย เสียงหัวเราะเยาะเย้ย และความลี้ลับที่เรายังถอดรหัสไม่หมด ผู้เล่นหมายเลข 044 ซอนยา หรือที่เพื่อนผู้เล่นเรียกติดปากว่า แม่หมอ เคยเป็นหมอดูและหมอผีที่มีชื่อเสียง เธอเคยเชื่อมั่นว่าโชคชะตาสามารถกำหนดชีวิตมนุษย์ได้ แต่เมื่อชื่อเสียงและเงินทองหายไป กลับเหลือเพียงหนี้สินและความโดดเดี่ยว เธอจึงเลือกเข้าร่วมเกมนี้ เพื่อเสี่ยงเอาชีวิตแลกเงินรางวัล และบางทีเพื่อพิสูจน์ว่าโชคชะตายังอยู่ข้างเธอ บุคลิกและพฤติกรรมในเกม ผู้สาปแช่งสิ่งที่ทำให้ซอนยาโดดเด่น คือบุคลิกที่ทั้งโอ้อวด ฉุนเฉียว และเต็มไปด้วยความมั่นใจในพลังเหนือธรรมชาติ เธอมักจะทำนาย หรือแม้แต่สาปแช่งผู้เล่นคนอื่นโดยไม่เกรงใจ บางครั้งทำให้บรรยากาศทีมตึงเครียด แต่ในอีกมุมหนึ่ง นี่คือกรอบป้องกันใจของเธอ การสร้างภาพว่าตนเองควบคุมโชคชะตาได้ เพื่อซ่อนความกลัวความตายที่อยู่ลึกๆความสัมพันธ์กับผู้เล่นอื่นแม้จะดูเป็นคนขี้วีน แต่ซอนยะอาก็มีช่วงเวลาที่เชื่อมโยงกับเพื่อนร่วมทีม โดยเฉพาะฮยอนจูที่คอยกระตุ้นให้เธอสู้ต่อในเกมเพนทาทลอน อย่างไรก็ตาม ความสัมพันธ์ในเกมนี้ไม่มีความมั่นคง เธอถูกทีมเก่าทิ้งในเกม เข้าสังคม และต้องเข้าร่วมกลุ่มใหม่ ซึ่งอาจเป็นสัญลักษณ์ของโลกแห่งความจริง ที่คนมักทอดทิ้งกันเมื่อถึงคราวคับขัน ฉากสุดท้ายของซอนยะในเกมสุดท้าย ซ่อนหา ซอนยะพยายามพาผู้ติดตามไปหาทางรอด แต่กลับถูกหักหลังอีกครั้ง และชะตาของเธอจบลงอย่างโหดร้าย เมื่อถูกมินาซูแทง เพราะเข้าใจผิดว่าเธอคือศัตรู นี่คือจุดจบที่สะท้อนว่า ความเชื่อและโชคชะตา ไม่ได้ช่วยให้รอดพ้นจากโลกแห่งความเป็นจริงเสมอไปวิเคราะห์เชิงลึก ซอนยาพูดคำทำนายซอนยาคือภาพแทนของคนที่ยึดมั่นในความเชื่อจนสุดโต่ง เธอไม่ได้เชื่อเพราะอยากอวดเก่ง แต่เพราะความเชื่อคือสิ่งเดียวที่ทำให้เธอรู้สึกว่ามีคุณค่า ในเกมที่ทุกอย่างคือความตายและการหักหลัง การมีศรัทธาอาจเป็นทางรอดทางใจ แต่ไม่ใช่ทางรอดทางกาย